สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่กลยุทธ์วิถีเต๋าช่องที่จะพาคุณเรียนรู้บทเรียนชีวิตจากสงครามและปัญญาในสามก๊ก ตอนที่แล้วกวนอูหวังการตัดเส้นทางเสบียงของกองทัพโจโฉจนมหาทัพต้องแตกหักพ่ายแพ้ ชัยชนะที่เซ็กเพ็กทำให้เล่าปี่กับซุนกวนจับมือกันเขย่าประวัติศาสตร์กองเรือมหาศาลของโจโฉถูกเผาเป็นเถ้าธุลี แต่ในเงาของชัยชนะอันยิ่งใหญ่กลับซ่อนความร้าวลึกที่ไม่มีใครคาดคิด เพราะเล่าปี่ชักช้าเกินไปไม่เด็ดขาดพอ เขามัวแต่รอมัวแต่ผัดผ่อนจนปล่อยให้ซุนกวน หักหลังอย่างเงียบๆยึดเกงจิ๋วกลับไปครอง เหตุใดคนที่เพิ่งได้รับชัยชนะกลับเสียประโยชน์ ทำไมเล่าปี่ผู้ขึ้นชื่อว่ามีคุณธรรมกลับพ่ายให้กับความเด็ดขาดของซุนกวน และที่สำคัญในชีวิตจริงของเราความชักช้าจะทำให้เราพลาดอะไรบ้าง หลังชัยชนะที่เซ็กเพ็กเล่าปี่กับพรรคพวกได้ครอบครองเกงจิ๋วดินแดนที่เต็มไปด้วยทรัพยากรอุดมสมบูรณ์และตั้งอยู่บนทำเลทอง เกงจิ๋วไม่ใช่แค่เมืองธรรมดาแต่คือหัวใจแห่งยุทธศาสตร์ ทางตะวันออกกุมเส้นทางแม่น้ำเข้าสู่ดินแดนของซุนกวน ทางตะวันตกเปิดประตูสู่เสฉวนที่มั่งคั่งและยากต่อการตี ทางเหนือ เชื่อมต่อกับกองทัพโจโฉ ทางใต้กว้างไกลสู่แคว้นน่านน้ำกวางซี ซุนกวนรู้อยู่แก่ใจว่าเกงจิ๋วคือสมบัติล้ำค่าแต่ด้วยความจำเป็นในศึกเซ็กเพ็กเขายอมฝากไว้กับเล่าปี่ก่อน ทว่าเมื่อศึกใหญ่จบเขาก็ส่งทูตมาทวงคืนตามสัญญา เล่าปี่กลับตอบด้วยถ้อยคำที่นุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยการเลี่ยง รอให้เรายึดเสฉวนได้ก่อนแล้วจะคืนเกงจิ๋วให้ท่าน คำพูดนั้นฟังดูอ่อนโยนแต่ในความจริงคือการซื้อเวลา เล่าปี่รู้ชัดหากคืนเกงจิ๋วก็เท่ากับตัดแขนตัวเอง วันเวลาผ่านไปเล่าปี่ยังไม่ยอมคืน ซุนกวนเริ่มแสดงความไม่พอใจส่งทูตมาทวงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เล่าปี่ก็ยังอ้างเหตุผลเดิม ทำให้ความสัมพันธ์เริ่มร้าวลึก ซุนกวนไม่ใช่คนที่จะรออย่างเชื่อง่าย เขาหันมาใช้กลยุทธ์ทางการเมืองที่ลึกกว่า เขาส่งพระน้องสาวคือซุนฮูหยินมาแต่งงานกับเล่าปี่ ภายนอกเหมือนเป็นการผูกไมตรี แต่เบื้องลึกคือการวางหมากล่อเล่าปี่ให้เผลอใจ เล่าปี่ผู้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนมีคุณธรรมแต่กลับอ่อนไหวต่อความสัมพันธ์จนเผลอติดกับ ในช่วงเวลาที่เล่าปี่กำลังเพลินกับความสุขในครอบครัวใหม่นั่นเอง ในวรรณกรรมสามก๊กเล่าว่าซุนกวนใช้จังหวะนี้ รวบกำลังแอบชิงเกงจิ๋วกลับไปครอง แต่ตามบันทึกสามก๊กจีเหตุการณ์จริงค่อยๆดำเนินไม่ได้ถูกชิงทันที เล่าปี่ยังครองเกงจิ๋วต่ออยู่แต่การยืดเยื้อซื้อเวลา ทำให้ซุนกวนไม่พอใจและกลายเป็นชนวนความขัดแย้งใหญ่ในภายหลัง แม้ในประวัติศาสตร์จริงเล่าปี่ยังถือเกงจิ๋วต่อแต่ความยืดเยื้อทำให้ซุนกวนสะสมความไม่พอใจ และสุดท้ายเกงจิ๋วก็กลายเป็นระเบิดเวลาที่ทำลายพันธมิตรลงในอนาคต เล่าปี่ถึงกับเสียเปรียบในทันที ชัยชนะที่เซ็กเพ็กเคยยิ่งใหญ่ แต่กลับถูกความชักช้า และการลังเลตัดสินใจ ทำให้สูญเสียผลประโยชน์ไปต่อหน้าต่อตา นี่คือบทเรียนที่ชัดเจนและเจ็บปวด ในเชิงวรรณกรรมเล่าปี่ถูกมองว่าช้าเกินไป จนเสียเกงจิ๋ว แต่ในประวัติศาสตร์จริงเขาเลือกที่จะยืดเวลา ไม่คืนง่ายๆ เพื่อรอครองเสฉวนให้มั่นคงก่อน อย่างไรก็ตาม ความไม่ชัดเจนนี้ก็ทำให้ซุนกวนถือไพ่เหนือกว่าในเกมการทูต เขารู้ว่าเกงจิ๋วสำคัญต่ออนาคต แต่กลับเลือกรอ รอให้มั่นใจกว่านี้ รอให้ยึดเสฉวนได้ก่อน รอจนคู่แข่งลงมือก่อน การผัดวันประกันพรุ่งในเรื่องใหญ่ ไม่ใช่ความใจดีแต่คือการเสียโอกาสโดยไม่รู้ตัว เพราะบนกระดานกลยุทธ์ผู้ที่ชิงลงมือก่อน ย่อมถือไพ่เหนือกว่าเสมอ ซุนกวนคือภาพตรงข้ามของเล่าปี่ เขาไม่รอไม่ผัดไม่ลังเล เมื่อเห็นว่าเล่าปี่เริ่มนิ่งเงียบเขาก็ส่งทูตทวง เมื่อเห็นเล่าปี่ยังผัดผ่อนเขาก็หันไปใช้แผนการเมือง และเมื่อถึงจังหวะเหมาะเขาก็ชิงเกงจิ๋วกลับมาโดยไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว บทเรียนนี้สะท้อนตรงไปยังชีวิตจริงของเรา หลายครั้งเราก็เหมือนเล่าปี่ รู้ว่าอะไรสำคัญแต่กลับเลื่อนออกไป รอให้พร้อมกว่านี้ก่อน รอให้มีเวลา รอให้มั่นใจว่าไม่ผิดพลาด แต่โลกความจริงโหดร้ายกว่าที่คิด ใครลงมือก่อนคนนั้นได้เปรียบ ไม่ใช่คนที่ใจดีชนะเสมอไป แต่เป็นคนที่กล้าตัดสินใจและลงมือทันที แล้วเล่าปี่ควรทำอย่างไร คำตอบไม่ใช่การรอ แต่คือการชี้ชัดและตัดสินใจทันที 1. ตัดสินใจเร็วลงหลักปักฐานทันที เมื่อได้เกงจิ๋วมาไม่ควรปล่อยค้างคาเหมือนถือของร้อน ต้องชี้ชัดว่าจะครองเป็นฐานทัพถาวร หรือคืนให้ซุนกวนพร้อมเงื่อนไขแลกเปลี่ยน เพราะความลังเลคือการเปิดโอกาสให้ซุนกวนหาข้ออ้างกลับมาแย่งคืนในภายหลัง การตัดสินใจเร็วไม่ได้แปลว่าต้องเร่งรีบแบบไม่คิด แต่หมายถึงเลือกให้เด็ดขาดและวางเกมล่วงหน้า 2. ต่อรองอย่างชัดเจนกำหนดกติกา หากเล่าปี่ต้องการเก็บเกงจิ๋วต้องเสนอผลตอบแทนที่ชัดเจน เช่นเราจะช่วยซุนกวนต้านโจโฉทางทิศเหนือหรือแบ่งรายได้จากเมือง เมื่อมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยน จะกลายเป็นข้อตกลงที่มีหลักฐาน ซุนกวนก็ยากจะกล่าวหาภายหลัง การนิ่งเฉยหรือเลี่ยงพูดกลายเป็นเหมือนเสียมารยาททางการเมือง คู่พันธมิตรย่อมสะสมความไม่พอใจ 3. รักษาพันธมิตรมองซุนกวนให้ขาด ซุนกวนไม่ใช่เพื่อนแท้ แต่คือผู้เล่นบนกระดานเดียวกัน วันหนึ่งอาจเป็นมิตรวันหนึ่งอาจเป็นศัตรู เล่าปี่ควรปฏิบัติต่อซุนกวนอย่างระวัง คือให้เกียรติ แต่ไม่ปล่อยให้ถือไพ่เหนือกว่า หากเล่าปี่เลือกเก็บเกงจิ๋วไว้ ต้องบริหารความสัมพันธ์ให้แนบเนียน แบ่งผลประโยชน์บ้าง ซื้อใจบ้าง ไม่ใช่เพิกเฉยจนอีกฝ่ายรู้สึกถูกหลอก ในชีวิตจริง ถ้ามีโอกาสทองเข้ามาในชีวิต อย่ามัวชักช้าเหมือนเล่าปี่ เพราะโลกไม่รอเรา ถ้ามีพันธมิตรทางธุรกิจหรือชีวิต อย่าคิดว่าความเงียบคือคำตอบ ต้องกล้าพูดกล้าต่อรอง เพราะความชัดเจนสร้างความสบายใจมากกว่าความคลุมเครือ ถ้าต้องอยู่รวมกับคนที่อาจเป็นคู่แข่ง ต้องรักษาสมดุลแบ่งปันบ้าง แต่ต้องไม่อ่อนข้อจนเขาเหยียบหัว จำไว้ การช้าไม่ใช่ปัญหาเพราะเวลาเดินช้า แต่ปัญหาอยู่ที่เราปล่อยให้โอกาสเดินแซงเราไป ความใจดีที่ไม่เด็ดขาดไม่ใช่คุณธรรมแต่คือช่องโหว่ เล่าปี่เสียเกงจิ๋วไม่ใช่เพราะกองทัพเขาอ่อนแอ แต่เพราะใจที่ชักช้าไม่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด ความลังเลในจังหวะสำคัญ เปรียบเหมือนนักดาบที่ไม่ยอมฟันในจังหวะเดียวที่ศัตรูเปิดช่อง สุดท้ายก็ถูกฟันสวนกลับจนพ่าย ในการเมืองและสงครามช้าไปหนึ่งก้าวอาจหมายถึงการเสียเมืองทั้งเมือง แล้วในชีวิตเรา บางครั้งเราคิดว่าการเลี่ยงไม่ตัดสินใจคือความปลอดภัย แต่แท้จริงมันคือการปล่อยให้โอกาสถูกคนอื่นคว้าไป โอกาสดีในชีวิตไม่เคยรอใคร คนที่มัวแต่ชั่งใจเกินไป สุดท้ายอาจแพ้โดยที่ยังไม่ได้เริ่มสู้ด้วยซ้ำ การไม่กล้าเลือกไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป มันแค่ยืดเวลาให้ปัญหากลายเป็นศัตรูที่ใหญ่กว่า จำไว้ ความใจดีที่ขาดความเด็ดขาดไม่ได้สร้างศรัทธา แต่มักสร้างความลังเลในสายตาคนรอบข้าง คุณธรรมแท้ไม่ใช่การเอาใจทุกคน แต่คือการเลือกสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม แม้จะต้องทำให้ใครบางคนไม่พอใจก็ตาม 1. กำหนดเส้นตายในการตัดสินใจ อย่าปล่อยเรื่องสำคัญลอยไปเหมือนเล่าปี่ที่รอจนเสียเกงจิ๋ว ใช้หลักง่ายๆ ถ้าเป็นเรื่องเล็กตัดสินใจภายใน1วัน เรื่องกลางภายใน1สัปดาห์ เรื่องใหญ่ภายใน1เดือน การตั้งเส้นตายเท่ากับการบังคับตัวเอง ให้คิดจริงจังและเลือกให้จบ 2. ชัดเจนกับพันธมิตรและคู่ค้า ถ้าจะร่วมมือต้องกล้าพูดตรงๆ ไม่เลี่ยงไม่คลุมเครือ เพราะความไม่ชัดเจนมักทำให้คนอื่นเดาเอาเอง และสุดท้ายก็เกิดความระแวงเหมือนที่ซุนกวนไม่เชื่อเล่าปี่ ในโลกธุรกิจหรือการทำงาน ความโปร่งใสตรงไปตรงมา คือสิ่งที่รักษาความสัมพันธ์ระยะยาว 3. ลงมือทันทีเมื่อเห็นโอกาส ไม่มีเวลาที่สมบูรณ์ เพราะเวลาที่ดีที่สุดคือตอนนี้ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่คิดรอบคอบที่สุด แต่คือคนที่คิดพอแล้วลงมือทันที หลัก 70% ถ้ามั่นใจในข้อมูลและแผนการแล้ว 70% ให้เริ่มเลย ส่วนอีก 30% ปรับแก้ไปตามหน้างาน สรุป ตั้งเส้นตายให้ตัวเอง ไม่ปล่อยเรื่องคาราคาซัง กล้าพูดตรงๆกับคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ให้ใครตีความผิด ลงมือเร็วเมื่อเห็นโอกาส ไม่พลาดเพราะมัวรอวันพรุ่งนี้ที่ไม่มีจริง นี่คือความจริงที่เจ็บปวด เพราะบางครั้งศัตรูที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่คนตรงหน้าแต่คือความลังเลในใจเราเอง ปล่อยให้ซุนกวนชิงเกงจิ๋วกลับไปครอง ความจริงคือในสนามกลยุทธ์ศัตรูที่น่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่คู่แข่งแต่คือความลังเลในใจเราเอง จำไว้ให้ขึ้นใจ โอกาสไม่เคยรอใคร ใครกล้าลงมือก่อนคนนั้นได้เปรียบ ในชีวิตคุณวันนี้ คุณกำลังรออะไรอยู่หรือเปล่า คุณกำลังปล่อยให้เรื่องสำคัญถูกเลื่อนออกไปเหมือนเล่าปี่หรือไม่ อย่าปล่อยให้ความลังเลฆ่าอนาคตของคุณ ถ้าคุณอยากชนะในสนามชีวิต จงตัดสินใจด้วยความเด็ดขาด จงลงมือก่อนที่โอกาสจะถูกใครชิงไป เรื่องเล่าของสามก๊กจึงมีสองมุมมอง แบบวรรณกรรมที่เต็มไปด้วยเล่ห์กล และแบบประวัติศาสตร์ที่ดำเนินช้าแต่หนักแน่น แต่ไม่ว่ามุมไหน บทเรียนสำคัญก็ยังเหมือนเดิม คือใครลังเลย่อมเสียเปรียบ ตอนหน้า EP 59 ซุนฮกถูกเมินแผนดีไม่ถูกใช้ บางครั้งการไม่ฟังคนที่มีปัญญาอันตรายยิ่งกว่าการเผชิญหน้าศัตรูด้วยซ้ำ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์บทเรียนนี้ให้เพื่อนๆ เพราะบทเรียนจากสามก๊กไม่ใช่เพียงประวัติศาสตร์ แต่คืออาวุธสำหรับการชนะในชีวิตจริง นี่คือกลยุทธ์วิถีเต๋า ถ้าคุณชอบบทเรียนสามก๊กที่ใช้ได้จริงในชีวิต ฝากกดติดตามกดไลค์และแชร์เพื่อให้เพื่อนของคุณได้เรียนรู้ไปด้วยกัน ขอบคุณที่รับชมจนจบ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ